สวัสดีครับนี่คือรายการ HAR TV สำหรับวันนี้ก็คือ
ต่อ part 2 เราก็จะต้อง
part 2นะครับ ก็อยู่กับคนเดิมเหมือนเดิมหน้าเดิมไม่มีหน้าใหม่นะครับ เพราะหน้าใหม่มันหายไปแล้ว
ถ้าพี่บอลถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่บอลส่งลิงก์มาให้ผมได้ปะ แซมก็ไปหาหมอ
โอเคโอเคโอเค
จะจับรถไต
คุณแซมก็ พอมีไตเอ้ยไม่ใช่ เป็นโรคไตครับก็เลยมาไม่ได้นะครับ
หาหมอที่
หาหมอ 20 ปีครับ
เอานะครับนี่คือ step ที่2นะครับ
โอเค step ที่ 2 ครับ
ไม่ใช่สิครับอันนี้คือ
พี่แซมอ่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ step สุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ต้องพึ่งอาศัยความแม่นยำแล้วนะครับ
ขึ้นมาบนแม่เลยปะ
อ๋อเหรอครับ
ครับผมดูนะครับ เห็นไหมครับถ้าทำผิดมันก็ไม่เข้าครับใช่ครับ
บูมครับ แล้วครับ
ลองทำไหม
เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ
เฮ้ยต้องเอียน
โอ้ชิบหาย
มันว่ะ
ยังไม่ถึง มันใช้เวลานานหน่อย
แป๊บนึงผมขอหา
แต่ว่าถ้าคุณบอลทำได้ก็เข้าไป
ผมขึ้นมั่งนะครับ
เชิญเลยครับ
เฮ้ยสีแดงหาย ลาก่อนเพื่อน
ผมถึงแล้วครับไม่เป็นไรครับคุณบอลคุณช้าครับ
เอ้ย
นาว
เอานะครับหลังจากที่ทำอย่างนี้เสร็จนะครับข้างบนนี้สิ่งที่ดีก็คือเราสามารถเป็น
แต่เด็กเก้า
sniper แล้วก็มากวนตีนคนได้นะครับ
เอ้ย
ผมก็จะสนับสนุนให้ดู skill ของคุณบอลเวลาเป็น sniper นะครับ
ฉันเป็นหน่วย sniper และ spotter
เอา ละครับคุณบอลแสดงลีลาเลยครับ
โอเคครับ กูไหล ไว้อะไรก่อนมา มาครับ ก็ปืนนี้ถ้าเกิดใครใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ให้กดค้างนะครับ ถึงมันจะใช้ได้นะครับ ถ้าได้เสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
สวัสดี
โอ้ย
พี่บอล add พี่แซมมาดิ เขาบอก add กลับไม่ได้อะได้ปะ
โอ้ชิบหายผิดที่
เขาลบพี่ไปแล้ว
เอาละ นี่นะครับเวลาที่จะ
อะไรนะแอลนะ
snipe เวลากระสุนหมดก็มีหน่วย dispenser ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่แซมเขา add กลับไม่ได้ add พี่แซมเขาหน่อย พี่แซม add พี่บอลกลับไม่ได้ add เขาสิ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องแอดกลับด้วย
ทำไมอ่ะทะเลาะกันทำเรื่องอะไร
spy ครับ
มันมีมาเซเว่นป่ะ เดี๋ยวทะเลาะอะไรกันเนี่ย
โอ้โห
ทะเลาะอะไรเรื่อง
ข้างล่างนั่นมัน spy
ที่ part 2นะครับ
spy
เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ายังไม่เห็นคุณบอลฆ่าใครได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ไปอาบน้ำมา
ไม่ใช่เว้ย spy อยู่ไหนออกมาให้เรายิง ออกมายิงหน่อยดิตวงก็ดี เฮ้ยเต้นด้วย เฮ้เฮ้เชะเชะนี่ครับก็คือ step ในการขึ้นก้อนเมฆครับ ก็สำหรับพันนี้ก็ขอจบเท่านี้สวัสดีสวัสดีครับ
Humiliation.